หมอดูไก่น้อยในตำนานนะครับ กลับมาตามคำเรียกร้องจ้าเมื่อนี้จะเป็น
ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดนั่นบ่
นี่วันอังคารนะครับพี่น้อง
เออวาสนาเจ้าหลายเขาตอดเอาหลายวาสนาเจ้าหน่อยเขาตอดเอาหน่อย
พิเศษพิเศษนะครับ
สูงสุดบ่เกินนี่สองร้อยเก้าเก้าแล้ว
อ้าวนะครับ กลับมาอีกแล้วกับ
เอาหน่อยเอาหลาย
หมอดูไก่น้อยในตำนานให้โชคนะครับพี่น้องเอาเมืองกันไปเพื่อความบันเทิงเนาะนานาจิตตังก็จะ
แต่เขาเอาหน่อยเอาหลายมาครับ เอาหน่อยรวยหน่อยเอาหลาย
ว่าจะว่าอันนั้นอันนี้กันเนาะเอากับเมืองเพื่อความบันเทิงแหละผู้ใดได้โชคก็ ก็ก็เป็นโชคของเขานะครับวันนี้เพื่อนเพื่อนสิเมืองเพื่อนสิเมืองเพื่อนสิเมืองดวง
เราสิรวยว่าพูด รวยหลายเอาหลายรวยหน่อยเอาหน่อยเอาเอาจักบาทลูกค้าครับ เออสองเจ็ดเก้าเออสิรวยหลายเราเก้เจ้าเออวาสนาดีเราสองร้อยเจ็ดสิบเก้าใส่เหนียวตัวเบิ่งให้วาสนาหลายอยู่ได้งวดสิมาอยู่นี่มีให้เจ้าผู้เดียวเอาใส่ให้เจ้ารวย เออ
อ่านี่แหละดีแล้ว
สองเจ็ดเก้าประเทศไทยมีกี่จังหวัด
เออเอาดูดูดูนี่
ประเทศไทยมีกี่จังหวัดประเทศไทย
แม่นแม่นนะครับ
ดูไก่ นั่งดู
จ้า เออเอาดูไก่ดูไก่
นั่งดูไก่
อืมอืมนั่งดูไก่
แม่มันติดตามอยู่
<laughs> จ้า <laughs> อืมครับ
แม่มันติดตามอยู่ แม่ติดตาม แม่ติดตาม
จ้า
ใส่นั่นน่ะดูดูดูไก่ไก่ไก่
ดวงดีเราเจ้าปีนี้มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่อยู่เด้อมีโอกาสถูกเลขชุดเด้อ ห้าสิบหกปีแล้วเจ้เด้อปีมะโรง ปีนี้เพิ่งราชสีห์ห้าสิบหกปี เจ้าเคยถึงเลขหาหกจะเปียบ่
อืม
เออนี่หาหกตรงกับเบอร์โทรหมอประเดี๋ยวจะซื้อไว้สุวรรณออกทุกปีอายุเจ้าจะจะเบอร์เด้อ
<laughs> เปิดโทรเปิดโทร
อ่าปีนี้เพิ่งราชสีห์ห้าสิบหกปี ราชสีห์หมายเลขห้าหก
โอ้เน่เน่เน่
เพิ่งราชสีห์เด้อ
มาเป๊ะเลยมาเป๊ะ
เพิ่งราชสีห์
อ่า
ห้าสิบหกปีอายุเจ้าซื้อไว้งวดไปเด้อ เอางวดสิมาได้ทั้งบนทั้งล่างไปเปิดเบิ่งอยู่เฮียนผู้เดียวไม่ต้องไปเบิ่งน้ำเด้อ
เอา
โอ้ข่อยไปลาดอยู่ซอยเลยยาย
ไปเบิ่งผู้เดียว
<laughs> นี่นะ
ลาดปาก
ท่านพึ่ง
ครับนี่
ซอย
ราชสีห์ชะตาดีเต็มดวง ให้หายห่วงอย่าพะวง ลาภอย่างโอโถงเปรมปีมีสีศักดิ์
อืม
นารีรักสมหมายชายประสงค์ จิตบรรจงเนรมิตเหมือนนึกคิดราชสีห์ได้สมหวัง ตกที่นั่งบัลลังก์ราชสีห์ความโศกีโรคาหายนะไม่มาเยือนตลอดทั้งมิตรเพื่อนและครอบครัวสบายตลอดไปเจ้ อ่านี่จำไม่มีปัญหาแต่เบื้องไรมือ
อ่า
งูเทวดาเลี้ยงเป็นงูสิงมาเกิดได้เจ้าเด้อเบื้องอะไรก็ได้เบื้องหยังเป็นงูสิงมาเกิดเจ้าเป็นงูไล่พิษ คุ้มครองหมายเลขห้าเลขหกต่อไปจะมีท้องหาบาทหกบาทอยู่เด้อ อดเอาอีกสองปีก็เลยดอกห้าสิบแปดเมื่อไหร่ชีวิตสบายเมื่อนั้น
อ
พอืบ้านยังบ่
ม
ฮะ บ่มีปีหน้าจะได้ผัวว่าแต่
มา <laughs>
มาขอรับ
เอาเอาเอา
ห้ามมีคนเอาเงินให้จักสิบล้านเจ้าสิบ่เอาติไม่เอาแต่เงินน่ะบ่เท่านั้นแล้วเออสิมีคนเอาเงินมาให้เจ้าแต่เบิ่งโลดเสียงบ่เสีย
สี่อ่ะรุ่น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  รุ่นเด้อสีเด้อ รุ่นรุ่นแล้วค่าดอกค่าดอก
อ่าลูกมีบ่ ผู้ใหญ่พ่อสอหยัง สามสองวันหยังคนเนี่ย
บทมีเลยสีเด้อ
วันหยัง
สิไปซอยบทมีนี่
ผู้ชายผู้หญิง
ว่าปีหน้า ก็เห็น
ผู้ชายผู้หญิง
ท่านก็เห็นสำนัก
เมียไปคนเนี่ย
รุ่นเดี๋ยวใส่
ตายแล้ว
ปีหน้า อีกสองปีอีกสองปี
อ่ะตอนนี้เขามีเมียอีกแล้วเด้อปีหน้าเตรียมตัวหาเงินให้ลูกไผ่เลยเจ้า
เนี่ย
ไอ้ทั้งแม่ทั้งลูกปีหน้าเด้อ
ทั้งแม่ทั้งลูก
เออหมานหมานหมาน
แม่ก็ได้ลูกก็ได้ ผู้น้อยพ่อสอหยัง ผู้น้อยพ่อสอหยัง สามหกปีละกาบัดหยังคน
คิวๆเด้อสีเอ้ย อย่าไปบอกคนลงบ้านเลขที่เด้อลงได้กินเกิดเด้อ
ผู้ชายผู้หญิง แต่งงานไป
สองเลยว่ะทั้งแม่ทั้งลูกว่ะ
ตอนนี้ระวังมีเรื่องมีราวระวังอุบัติเหตุนะคนนี้เด้อ ระวังมีเรื่องราวขึ้นลงสารระวังอุบัติเหตุเลือดตกยางออกผู้น้อย
แม่นยังขัดย้อนบ่อยากเอาเสื้อ
บัดหยังก่อนคน เออผู้น้อยจะอยู่กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ่ปานใด ผู้ใหญ่บ่ได้อาศัยน้อยเดียวผู้น้อย เรียกจะได้ทุกผู้น้อยเลย ผู้น้อยจะบ่ ตอนนี้มีหนี้มีสินบ่
บ่มีดอก บ่มีดอก
เอาลอตเตอรี่จักสองตัวสามตัวว่าใส่เขาค่าให้
<laughs>
เอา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 
เอาจักใบบ่
จ้า
เอาลอตเตอรี่แล้วจักใบดูเลยลอตเตอรี่ตัวไหนมา
มามามาเอา
ตัวนี้ลอตเตอรี่เด้อ
อ๋อสองศูนย์เอออ้าวสองศูนย์สองศูนย์จ้า
ลอตเตอรี่ตัวนี้ไปซื้อเด้อ เอา เอาไปมีเด้อ
มัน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 เด้อ
จะได้สามตัวตัวมามือเลขออกทุกงวดมาบอกเด้อ
<laughs> จ้าขอบคุณครับฝากติดตามจ้าฝากติดตาม
ไปโอเค
ขอบคุณกลับมาดีๆมาแก้นะ
จ้า
อะไรได้เบอร์โทรหา สองเห็นว่าบวก
น่าหมอดูไก่น้อยให้โชคนะครับนี่ กลับมาตามคำเรียกร้องนะครับหมอดูไก่น้อยให้โชคนะครับเพจพลพิสัยบ้านเฮาจ้าแอดมินโอลนอนะครับ
ไล่สดแล้ว ลงยูทูบก็ได้ เอาปากกาโหลหนึ่งมีเท่าไหร่ปากกาโหลหนึ่งมีกี่ด้ามมาดูปากกาโหลหนึ่งมีกี่ด้ามมาดู
นี่มา
กินอยู่
ปากกาโหลหนึ่งมีเท่าไหร่ปากกาโหลหนึ่งมีเท่าไหร่มา
มา
ตั้งใจทำหน่อย
เออแต่ว่า
มาเออ
ว่าดีๆกันเราเราก็เฮ็ดเถิกเด้เออ
ปากกาโหลหนึ่งมีสิบสองเด้อ
จ้า
พระจะได้งวดจะมากันนั่งลงเสียงโศกเสียงลาบกับลูกไก่ หามีโศกมีลาบ ได้น้ำเขาบ่งวดว่าหัน ไม่ได้ไม่ได้ดูกินใช่ไหม ไม่ต่ำกว่าสองร้อยใช่ไหมงวดที่แล้ว ครับ บ้านอยู่ไหน อยู่เพชรบูรณ์ครับ โอ้มาไกล
จ้า
แถวไอ้เพชรบูรณ์มาไปหมดแล้ว
ไปดูไก่ไปดูไก่ไปดูไก่
แถวไอ้ สะพานหินพอเนี่ยไปหมดแล้วชนแดนด้วยไปหมดแล้วพวกไป อ่างวดที่แล้วสองตัวล่างออก ดึงมา
โอ้เปเปเปอ้าวสองตัวล่างออกไปแล้วสามแปดสามแปด
ตั้งใจเออ แม่นบ่เจ๊สามแปดบ่
แม่นจ้ะ
เออเจ้าได้น้ำเขาบ่ละงวดว่าหัน
จ้า
บ่ได้ซื้อ
อ่าบ่ได้ซื้องวดหนาอยู่นี่ก็จะได้นั่งลง
จ้านี่นะครับนี่
มาขอจะได้แล้ว
อ่าอาจารย์หมอดูไก่น้อยในตำนานนะครับนี่
อันนี้ส่งไม่ลาน้ำเขา เบิ่งลายมือเบิ่งลูกเบิ่งแฟนเบิ่งได้หมดผัวสิได้อีกบ่ลูกจะได้อาศัยบ่เมียจะได้เพิ่มไหมดูได้ทุกอย่าง
จ้า อืมจะได้เมียเพิ่มอีกคนบ่ <laughs> จ้า
เออนี่งวดจะมาอยู่ได้นี่ในเลขสออะไรบ่นี่นี่เลขได้นี่จะได้บ่ขอมาเสียงโซ่กันหามีโซ่มีลาภของเขา เขาแปดเพราะแปดล้านไป
โอ้เจ็ดล้านหนึ่งครับอาจารย์จ้าเจ็ดล้านหนึ่ง
เจ็ดล้านกว่า ยังไม่ถึงแปดล้านเนี่ยลุง
คนคนเอาลง Facebook ครับคนชมเจ็ดล้านหนึ่งแสนครับ
เจ็ดล้านกว่าแล้ว
จ้า
อ่ะงวดที่แล้วข้างบนออก
คนชมคนชมหลาย โอ้ นี่
เอาผู้ใดสมควรหนานั่งลง
เราก็แม่นอยู่แม่นอยู่
ยืนตาเหลี่ยมแม่แม่อยู่นี่ผู้ใดจะพ้นได้ไปอย่างใดก็นั่งลงมาขอเขาห้ามมีโชคมีลาภมาลองเบิ่ง
จ้า
บ่ลองบ่รู้
ขอแล้วเพิ่นเสียเท่าใด
ใจต่อเด็กไหนใจเท่านั้น ต่อเท่านี้ก็ใจเท่านี้ต่อเท่านี้ก็เสียเท่านี้
ได้ท่านจอดอะดูมันเป็นตามอันหาตอดรักพันคนจะไม่ใจเจ้าพันหนึ่งคุณวะ
ใครจะต่อเอง มันมีแค่สองร้อยเก้าเก้าเท่านั้นครับบ่เกินสองร้อยเก้าเก้าเรา
เอาบ่
จ้ามันบ่เกินนี่ครับสองร้อยกว่าบาท
สูงสุด วาสนาไปหลายเพิ่นเอาหลายเจ้าน้อยวาสนาไปหน่อยก็เอาหน่อย
จ้า จ้า
เบิ่งได้ทั้งลูกทั้งผัวทั้งเมีย เอาฟังดีๆเขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่เท่าไหร่ลูกเขาซื้อดอกกุหลาบให้กัน
สิบ
เออ
สิบสี่กุมภา
เคยเสียแค่เดียวบ่ดอกกุหลาบเด้อ ดีเด้อ
อันไก่ตัวนี้จะมาขักมาเนี่ย
อ่า
บ่ดีย้อนเขาเลยยาย
เนาะ
จะได้ก็มาขอเอาโลด
ยายขอแน่ไก่หน่อยเอ้ยยายอยากได้โชคได้ลาภน้ำเจ้า
ได้เลขก็นั่งลงนั่งลงมันจะได้นั่งลง
จ้าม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 า
ขาท้ายก่อนเร็ว ขาเลขให้ห้ามีโชคมีลาภ
เดี๋ยวกาไข่จักบาท
เขาต่อเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น
คุณว่าไก่ตอดเท่าใดใจเท่านั้น
ต่อเท่านี้ก็จ่ายเท่านี้ต่อเท่านี้
จะตอดหลายมันสิบ่มีนะ
สูงสุดสองร้อย
เออเด้เด้เด้เอาลองเมือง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 
อย่าไปทัก
เรียนหยัง ลูกหลานเบิ่งให้เราด้วยจังบาทค่าใคร
โอ้ยหก
หกสิบสามบาท
โอ้แล้วแต่เด้บ่แพงมาแพงเอาก็เป็นแต่เมืองอยู่เออ
สามบาท ใหญ่
เอา <laughs>
แดกขาดคำ ขาดคำ
เอาเอา
นี่ยายอยู่ทางนี้
แดกขาดคำมาเลย
อ่า
ดีดีหกสามบาท โอ้ยดีเลยนะให้เมียเก็บเงินนะ
<laughs> เออ
ศูนย์เก้าเนาะ เออปีนี้ขี้สันใหญ่มีรุ่นรางวัลใหญ่ดอกปีนี้ หาสิบสี่แล้วเด้ พึ่งช้างเพิ่งสร้างนะปีนี้เด้อ เอาช้างมาดูลูก ช้างหมายเลขห้าสอง
โอ้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ดึงมาเออพึ่งสร้าง
อ่า
คนใหญ่เด้อ
อืม
ปีนี้ขี่ข้อสร้างมีรุ่นรางวัลใหญ่ดอก ตอนนี้ท่านพึ่งช้าง จิตใจสว่างดวงชะตาดี
อืม
ฝูงหมู่โจรไม่กล้ามาเบียดเบียน ถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้านสบายกายเป็นอยู่ เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐหรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมาอายุยืนยาวชีวิตราบรื่นอ่าราบรื่น ชุดเถิดเรื่อง ชัดบ่ อ่านอะไรชัดบ่ เดี๋ยวตัวหน่อยจะมาเดี๋ยวได้เมื่ออาจารย์ ไปจะดูห่อท้องไปเจ้าอนาคตสิสบาย
จ้านี่เพิ่นเบิ่งดวงให้นะเด้อนี่นี่ดูดวง
มาเทวดาเลี้ยงเกิดสีพระเมียได้เจ้า อนาคตสบายมันเป็นเทวดาเด้ออนาคตเด้อตกท้องพญานาคมาตกถังข้าวสารอีกสองปีก็รวยหรอกไงพวกเราอ่าอีกสองปีเมียมีบ่ตอนนี้
นี่เมียยังล่ะ <laughs> ยังบ่แล้ว
แล้ว
เมียมีบ่เมีย
พอแล้วจะลูก
เออ
เกิดพศยังเมีย
แล้วใจร้อนแต่เรา
สิบสาม
ก้อนมูล
สามเดือนหยัง
ก้อนมู
เดือนกันอันกันยา
เออดีทั้งครูปีนี้ห้าสิบแล้วพึ่งนาคปีนี้เด้อห้าสิบปีปีจอได้ย้ายเด้อ
อืม
ผู้นี้ผู้แรกผู้สองเมีย ผู้สอง
อืม
เมียขี้หน้าตัวหนึ่งผัวขี้หน้าตัวหนึ่งยังบ่ทันสมพงษ์กันอยู่ยังสิได้ไปหนาอยู่ได้เมียบ่อยากได้อีกจะจมไปแล้วดูเด้อ
อ้าวนี่นี่นี่
จะได้เพิ่มเด้เจ้า ยังบ่ทันสมพงษ์อยู่อดเอาเด้อค่ะจะอยู่นำกัน
อ่า
มีเปอร์เซ็นต์ได้อีกได้ตำราเขาว่า มีลูกจักลูก
สองครับ
ผู้ใหญ่พ่อสอนหยัง
สามสองครับ
สามสองปีมาเสียงวันหยังคนนี้
วันจันทร์ครับ
ชายผู้หญิง
ผู้ชายโอ้ผู้หญิงครับ
ผู้ผู้น้อยพ่อสอนหยัง
พศสามเจ็ดครับ
สามเจ็ดปีจอแม่วันหยังคนนี้
วันจันทร์
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับ
แต่งงานไปคนนี้
ผู้ชายแจงแล้วครับ
เออผู้น้อยจะด้วยผู้ใหญ่บ่ปานใดผู้ใหญ่พ่อใดอาศัยอยู่ผู้น้อยสิรับสิรวยก็
เอาเป็นหยังค่อยว่าสั่น
แต่ว่าได้ผัวเงี้ยแต่สู่ผู้น้อยบ่ได้เด้อต่อไปผู้น้อยที่มีเงินหลายก็เด้อผู้ใหญ่มีล้านหนึ่งผู้น้อยที่มีสามสี่ล้านสินะสรุปแล้วดีทั้งคู่แต่สู่ผู้น้อยบ่ได้ มีเบอร์โทรอย่าลงใจยังเพิ่มเติมโทรถามได้
อืม
อันผู้ไปหาเงินนี่เป็นตะล่ำตะรวยอยู่บ่นี่นะ
ผู้ใด
ผู้ใหญ่น่ะ
ผู้ใหญ่เราเกิดพศยังก่อน สามสอง สพศสามสิบสอง สามสิบสองเออดีอยู่ดอกปีนี้ได้อยู่ได้อยู่มุมอยู่ปีนี้
เงินค้ำกำเจียวงานการเป็นจังได
เออดี ได้อยู่ได้อยู่ได้หลักหมื่น หลักแสนหลักล้านก็ได้ เอาลูกละเอางวดหน้าไหมเพิ่นงวดหน้ามา
งวดหน้างวดหน้า
อันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อสองตัวท้ายแพงเลยมีซื้อ
อย่าเฝ้าอยากลุก
จ้
เด้อ
นั่งกันทาย
านะ
งวดจะมาที่สองงวดจะมา
เอาแห
<laughs> นี่นี่เพิ่นให้เลขดีอยู่นี่เออนี่นี่นี่เอา
ไปเบิ่งอยู่บ้านพี่น้องต้องไปเบิ่งน้ำเด้อ ไปหมดที่ ไปแล้ว
จ้า
แล้วก็หามไปหน้ามาหลังวันนี้แหม่อายนะ
นั่งลงอย่าซ่าไปเบิ่งกับป้าเบิ่ง ได้ไปแล้ว เราบ่ใจเมียอีกจะจมไปกันดูว่าท่านจะได้เพิ่มเด้อเมียเด้อ
<laughs> จ้านี่นี่นี่
บ่จมแล้วมีแต่เมียกับพ่อเลยแล้วก็ย่างหนี
จ้า น่าหมอดูไก่น้อยเนี่ยตำนานนะคะมาแล้วนี่
สามสิบบวกสามสิบเป็นเท่าไหร่ สามสิบบวกสามสิบเป็น อ่า
อ่าหกสิบหกสิบนะครับ
บวกเลขเก่งกว่านักเรียนอีกคนเด้อ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
นักเรียนสู่ไปหน่อยผมไม่เด้อ
เป็นหน่อยจะไหนมาเก่ง
อืม โอ้
เอามีตังหนึ่งร้อยบาท ซื้อกับข้าวไปเจ็ดสิบตังร้อยบาทเหลือเท่าไหร่
อ้าวเหลือสามสิบนะครับโอ้ โอ้โอ้โอ้เอามันก็ จีคืออีกแล้วนะครับ
เอาไปเสียงโซ่กับนางลงจะซา ไม่ได้มาง่ายได้ป่ะนี่ไปทางไกลได้ป่ะ
อ๋อนี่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 จ้า
เขากทมได้ป่ะนี่ กทมตอนนี้เขาท่านใดเห็นล้อเขาอยู่สภาพมันกำลังวุ่นวายอยู่
<laughs> จ้า
เออ เบิ่งอย่าฟ้าเบิ่งฉันมีโอกาสแต่เบิ่ง คริสต์มาสวันที่เท่าไหร่วันคริสต์มาสรู้จักวันคริสต์มาสบ่
อืม
รู้จักบ่วันคริสต์มาสวันที่เท่าไหร่ วันคริสต์มาสดึงมาดึงมาอีก
อ๋อยี่สิบห้าเอออีทมายี่สิบห้าเอาใกล้ละใกล้ละ
ดึงมา เห็นบ่
เออใกล้ละใกล้ละเด้อเพิ่นฮู้เพิ่นฮู้
ไปอินเตอร์
แล้วแต่ใกล้จะตอดออก แล้วแต่ใกล้จะตอดไปออก
นั่งลงนั่งลงจะซ่าหมอเริ่มหิวข้าวแล้วอ่ะปากกาสองโหลมีเท่าไหร่ปากกาสองโหลมีกี่ด้ามนะตัวนี้ปากกาสองโหลมีเท่าไหร่
<laughs> สองโหล อ่ะจิก
ปากกาสองโหลฟังดีปากกาสองโหลมีจักแทงด้ามดึงมาเออ
จิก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  เออไหนโอ้เพิ่นฮู้เพิ่นฮู้เอาเอาเอาจิกผิดจิกไม่ก็รู้เรื่องรู้เรื่องเออเออเออ
นั่งลงจะซ่า
อ่า
ใช่ไก่เก่า
เบิ่งกิ่งเบิ่งตักเบิ่งลูกเบิ่งแฟนเบิ่งได้หมด เมียจะได้อีกไหมผัวจะได้เพิ่มไหมกิจการจะก้าวหน้าไหมดูได้ทุกอย่าง
โอ้ลมกำลังมา
ได้เรียกได้เบอร์กับมาเสียงเอา
เป็นจะถึงรางวัลที่หนึ่ง
ที่ไหนนะพอเด้อ บูชาได้ราคาคุยกันได้
<laughs>
คนหลายอย่างอาย
อ่าอ๋ออ๋อลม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  ลมมาแล้วลมมาแล้วพี่น้องโอ้
นั่งเลยครับนั่งเลยไปในเบื้องบนต้องอาย
เออ
อายมีเพื่อตอน
จ้า
นะ ลองเบิ่งได้บ่ลอง มันซื้อเลขว่าหลายแต่ย้ำซื้อเลขอะ
แม่นอยู่
เอาไอ้เส้นแสดงมามันบ่เจ๊
จ้า
ถือแล้วเขาว่าเจ๊จะงวดว่าหัน ถือกินบ่ บ่ต่ำกว่าห้าร้อยติเจ๊งวดว่าหันมันบ่
อืม
ห้าพัน
<laughs> เออ
เอาลูกลางวดบางหันสองตัวลางออกยังลูกข้างล่างงวดที่แล้ว
สามแปดจ้าเป๊ะๆเลยเอา
ลมหนาวนี่ไม่ได้
อืมลงมาลงมา
ลมหนาวสาวควรลงมา นั่งลงนั่งลงสิบอก ก็ต้องถามผมบอกสุฟังเกณฑ์นั่นเองสิพิตำราอ่านหนึ่งฟังบ่ต้องถามเนี่ยเออเดือนหยัง อาลูกหลานพูดเดียวแล้วสิรวยไปหนาบ่
ไม่ต้องแปด
รวยหลายเอาคาเบื้องหลายรวยหน่อยเอาคาเบื้องหน่อย
จ้า
สูงสุดบ่เกินสองร้อยเก้าสิบเก้าดอกเก้อยากให้เขาเอาหน่อยให้เอาหลายล่ะ เอาหลายรวยหลายเอาหน่อยรวยหน่อยเอาเลยถ้าเขาพูดตัดสินเนาะให้เขาตัดสินเอาเด้อ
อ่า
ตามดวง
ปีเดียวกันเนี่ยเอาเอากี่บาทรวยมากเอามากรวยน้อยเอาน้อยเอาเท่าไหร่ตัดสินใจเองเอากี่บาท ถึงมา โอ้สองแปดห้าเย่
สองร้อยแปดสิบห้า
แต่ว่าสิรวยไปหนายี่ห้อเมาตัวยี่ห้อนี่ เอาใส่แต่ว่าสิรวยไปไหนดอกเจ้าก็ทุกไปหนาดอกวาสนาดีอยู่เอางวดเดี๋ยวมาอยู่นี่ละเอาใส่
จ้านี่
ซื้อมันบอก เอาตัวที่อะไรเกิดมาไม่ใช่
จ้า แล้วนี่ครับเป็นเมืองหมอเมืองหมอแม่นแม่น
เอาเรามาล้างใจ
เออพวกเจ้าจะเริ่มเข้าจานนี้ไปแล้วตอนนี้เข้าสี่สิบแล้วพึ่งครุฑไปได้ทั่วโลกปีนี้เด้อคืออายุเจ้าไว้พศเจ้ามันออกไปทีนึงเด้สองสี่พศเกิดเจ้าเป็นเลขมงคลเจ้าบ่รู้จักสิเจ้าเคยถึงเสียบ่
อืม
เออสองสี่สี่สองออกทุกปีปีนี้ออกไปแล้วบัดนี้เหลือแค่อายุเด้อซื้อไว้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ซื้อไว้ทุกงวดได้ปีนี้กับปีหน้ามีโอกาสได้เงินล้านพึ่งครุฑบัดนี้
จ้า
ครุฑหมายเลขสามหก ดึงมาดึงมาอีกดึงมาไกลๆ
อ้าวเป๊ะเป๊ะ
ดึงออกมาอีกออกแรงหน่อยดึงมา
เอออันนี้เขาก็วางไว้เลยบ่ได้เรียงนะครับพี่น้องบ่ได้สับใหม่เนาะแต่ว่า
ดึงมาไกลๆออกมาอีกครุฑ เออพึ่งครุฑ
เพิ่นก็ไก่ก็จิกเลยพอบอกสามหกก็จิกเลยอ้าวอันนี้ก็แปลกอยู่นะครับอ่า
พญาครุฑเด้อ ตอนนี้ท่านพึ่งครุฑ
อืม
น้ำใจบริสุทธิ์หายกังวล จากอันตรายใดๆมีจิตใจอันผ่องแผ้วเหมือนครุฑแก้วบัวละพาเย็นชะตารุ่งโรจน์ปราโมทหมาย อันญาติมิตรสหายแสนสบายชวนอุ้มชูกตัญญูกตเวทิตานำมาต่อบุญคุณ ไม่เสื่อมสูญการคบค้าวาจาจริง แม้เป็นหญิงอยู่เดียวดายหรือเป็นชายอยู่เดียวโดดเทวดาโปรดให้เจอคู่อยู่เป็นสองจะได้คู่ครองเลื่อนยศปรากฏนามเออดีแล้วเพื่อน
เอาเรื่องคนไทย
อ่าไทยมัน
นี่ <laughs>
ผู้ใดครับเนี่ย โอ้ที่มีผัวสันปีไหมไทยก็ได้ไทยก็ได้
ว้ายอย่าเฝ้าเอาสัตว์อย่าเฝ้า
มักฝรั่งได้ฝรั่งมักคนไทยได้คนไทย
เอ
อย่าเฝ้าเอา
โอ้ย
อ
มักผู้ใดได้
เจ้าเขาค่อยๆก็เลยรู้ว่าความเป็นโสดคนใหญ่นี่ก็ได้
มักผู้ใด
<laughs>
ไม่ใช่อีนี่ว่าบ่มีปัญญาหาผัว
เออ นี่
งั้นสิได้อยู่ <laughs>
เวลาที่มาเอง ที่ไม่ได้แท้
ว่าผู้งามมาเป็นโสดสิล่ะ
มาไว้ก็ดี
ตา เนี่ย
มักฝรั่งได้ฝรั่งมักคนไทย
งามไหลเขาบ่มาก
แต่เบิ่งลายมือ
<laughs>
โอ้อะไรแขนน้ำเนี่ย อะไรแขนน้ำเนี่ยจะไล่เมื่อไหร่
ละละ มันปีละกาได้เจ้าเด้อที่หมอพยาบาลก็ไปตั้งเจ้าเขาจะมา สี่สี่เมื่อไหร่เป็นคุณนายเมื่อนั้น โอ้ยสี่
อื
มี
ม
บวชมีบ้านบวชที่บวชศีลเด้อ ตอนนี้สี่สิบแล้ว
ได้ผัวนอกดิ
ตอนนี้อยู่ผู้เดียวสิ เออปีหน้าที่มีคนไปอยู่น้ำเด้อมักฝรั่งได้ฝรั่งมักคนไทยคนไทยเด้อ
เอาคนไทย
คนที่คบหาคนที่คบหาตอนนี้มีบ่
ฝรั่งอาจจะเป็นเศรษฐี
น้อย
เออนั่นละได้แท้ปีหน้าไม่ต้องห่วงคนที่คบหาตอนนี้มีบ่
ฮะ
คนที่คบหาตอนนี้มีบ่
บ่มีเรามีแต่คนคุย
เออนั่นแหละทีนี้ก็มาเด้อ
อืม
ปลายปีนี้สิมีคนมาอยู่เกี่ยวปีหน้านี้บ่พ้นได้แท้แน่นอนผัว มีลูกจักคน ผู้ใหญ่พ่อสอนหยัง
อัน ก็สวย สี่สิบห้า
สี่ห้าปีเมียวันหยังคนไหน วันหยัง
จำจำบ่ได้
ชายผู้หญิง
ใช่
ปีนี้ระวังอุบัติเหตุระวังมีเรื่องเวลาตอนนี้มีผู้สาวเป็นกลุ่มเจ้า ปีหน้ามีเปอร์เซ็นต์ได้ทั้งแม่ทั้งลูกได้ปีหน้าเด้อลูกไป ผู้สองพ่อสอนหยัง
ไปได้แล้วล่ะ ผู้สอนหา
หาหกมาเสียงวันหยังคน
มันนั่น
เอาหน่อยใส่ไปยิงสิดิ เอาลูกหลานเพิ่นไม่หนีปลดหนี้งวดหน้ามาให้เพิ่นด้วย
อ๋อ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
โชคเลขดีได้เจเด้อ ไปเบิ่งอยู่บ้านเด้อบ่ต้องไปเบิ่งน้ำได้มันจะพันเด้อ
นี่อ๋อเพิ่นจะให้เลขดีต่างหากนะครับอยู่ในนี้นี่
จะได้งวดใดนี่โทรมาขอได้ทุกงวด คบกับผู้นั้นคบกับผู้นี้สิเป็นครูบ่โทรมาถามได้บ่ต้องเสียเงินอีกเด้อ ไปขอโชคดีถามได้ตลอดชีวิตก็บ่ต้องเสียเงินอีกได้งวดใดโทรมาเลยเด้อ
จ้านี่นี่นี่
ค่าครูนี่ได้ตลอด
เสียทีเดียวเท่านั้นบ่ต้องเสียเงินโทรมาเอาเบอร์โทรของเตรียมไว้
เออพิเศษพิเศษ
เอาลูกหละเอาไอ้ ลอตเตอรี่เพิ่นจะใบลอตเตอรี่ตัวใดมา อ่าลอตเตอรี่เสือแล้วพ่อสอเกิดเจ้าพอดีนั่น
ลอตเตอรี่สองสี่นะครับสอง
เดี๋ยวพ่อสอเกิดเจ้าพอดีเด้อไปเบิ่งเอาอยู่บ้านนะอ่านั่นล่ะไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวเนี้ยถือเลขพ่อสอเกิดเจ้าพอดีไปเสียวสองที่ไปจักสองสามใบเด้อ
เอ อ อ้าวผ่านมามาเมืองหมอดูไก่น้อยนะครับหมอดูไก่น้อยในตำนานจากเพจพลพิสัยบ้านเฮาตอนนี้ยอดเกือบแปดล้านวิวแล้วนะครับนี่นะครับ
นารีรักสมหมายชายประสงค์ จิตบรรจงเนรมิตเหมือนนึกคิดราชสีห์ได้สมหวัง ตกที่นั่งบัลลังก์ราชสีห์ความโสกีโรคาหายนะไม่มาเยือนตลอดทั้งมิตรเพื่อนและครอบครัวสบายตลอดไปเจ้
จ้า สวัสดีครับ ฝากฝากติดตามจ้าอยู่ใส่บ้านไหนพี่
ที่ทุกอย่าง ได้บ่ได้ได้ได้
<laughs> จ้า
กินเดินแบบนี้ไปได้
จ้า <laughs> มามามาโอ้คนมาเมืองหลายว่าคนได้โชคน้ำกันหลายพี่น้องเอาเอาเอา มาถามมาถามมาเมือง <laughs> เอาไก่น้อย
ไปดูแลเลยเนี่ยถ้าอยากวิ่งข้องหนาอยากปากก็ไม่อยากหาแบบที่ไม่กี่ปีไปดูแลเด้อ เจ้าตกทองหมายเลขหก ตกทองไปหน้าตั้งแต่ทำกับปลา ท้องกับภาษาโลกบาทเด้อ ตอนหอดไป หอดต่อไป
จ้าเอา เมืองเมืองเมืองลมลมลมแห้งลมแห้ง
รู้ว่าแข็งแรงไปผมเถอะบอก
ลมแห้งลมแห้งเดี๋ยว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 ความมาแวะเมืองนะครับครับ โอ้ลมแรงจะลมแรงที่เมืองพลพิสัยนะครับตลาดนัดไทยลาวเอาวันนี้ทั้งแดดทั้งลมนะครับมันขึ้นมาหลายมือละ ขึ้นฝนมาหลายมือเมื่อนี้แดดแล้วนะครับพี่น้องแต่ลมแห้งหลายนะครับ อากาศเปลี่ยนแล้วจะหนาวแล้วนะครับ จะหนาวแล้วจะหนาวแล้วจ้านะครับเตรียมเตรียมเสื้อกันหนาว อุ้ยลมลมลม จับโฮมเด้อจับลาวเด้อจับลาว อืม โอ้บ่าวใส่บ่าวน้อยใส่เกือบบก <laughs> เดินตามเดินตามผู้บ่าวน้อย <coughs> เดินตามผู้บ่าวน้อยใส่เกือบบก <laughs> <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยวหลงทางโน้นลูกทางโน้น <laughs> เออ อันดีคุณยายเพิ่นได้หลายอย่างนะครับ เอาพาหลานมาย่างช้อปปิ้งนะฮะแต่งตัวหล่อเลยนี่
หันหน้าไป หันหน้าไปสิ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋อไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้ดู
มองก่อนมองกล้องก่อนมองกล้องก่อนเดี๋ยวจะได้ออก
อ๋อ นี่สวัสดีครับอืม
อ่า เฮ้ยไม่กล้ามอง
หล่อจังเลยชื่อน้องอะไรครับนี่คุณแม่
โอเค น้องนิกรครับ
ชื่อน้องนิกรนะครับเอาคอยอย่าง <laughs> เดี๋ยวจะหายเดี๋ยวจะหลง